สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Necrofugitive นะฮะ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน demo เออเกมใหม่ demo ก็มาเล่นกัน เพลินๆนะฮะ แค่แบบว่าคั่นเวลานิดนึงเนาะสำหรับเกมนี้นะฮะ เป็นแนวเกมอะไรอะ pixel เหรอ pixel ฮะ ตัวละครของเราเนี่ยจะรู้สึกจะเป็นพวกมนุษย์ทดลองอะหรือถูกทดลองอะไรสักอย่างในเวอร์ชั่นของยุคกลางนะฮะ เป็นเกมแนว stealth ด้วยนะ แต่ stealth แบบแบบ basic basic อะปลอมตัว เออ ปลอมตัวเดินปนไปปนมาฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปในเกมกันเลยดีกว่าฮะ เอ้ย อยู่นี่ คือหน้าจอมันจะเป็นประมาณนี้นะ เราเดินซ้ายเดินขวาปุ๊บหน้าจอมันจะไม่ได้แบบบังคับให้เราแบบอยู่กึ่งกลางจอตลอดนะฮะ มีการ move จอได้ อ่า มีการกระโดด อ่า ตี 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 มี combo ปุ๊บ นะ มีดูด ดูด อันนี้ผมยังงงอยู่นะว่าจะไปทำอะไร อ่ะ โอเค เปิดลูกกรง อ๋อ เก็บ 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 เก็บกุญแจฮะ มันก็จะมีกุญแจนะ เวอร์ชัน demo มันจะมีแค่ประมาณสามด่านนะฮะ สามด่าน สามด่าน อ่ะ โอเค ปีนได้นะ ปีนได้ฮะ ปิด ปิดไฟได้ อ่า ปิดไฟได้ฮะ ออกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย แอบ แอบตี แอบตี อืม ปึ๊บ อื้อหือ ตีสองทีฮะ แล้วก็ดูดครับ ดูด ปึ๊บ อ่า แล้วปิดไฟ แล้วเราจะแปลงร่างได้นะฮะ อ่า ไม่ใช่ กดปุ่มผิด อ่า นี่ แปลงร่างได้นะ แปลงร่างได้เป็นเขา อ่า แล้วเราก็จะไป เอ๊ะ what's up man เขาก็จะงงๆนิดนึงนะว่า เอ้ย เรามาทำอะไรตรงนี้นะฮะ เราก็จะมาปิดไฟ <laughs> เออ เราก็จะปิดไฟฮะ ปิดไฟ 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 ปึ๊บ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  หลอกล่อฮะ หลอกล่อ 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 ปุ๊บ ฟันเลยฮะ ฟัน ฟัน ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ กิน กิน แล้วเราวิ่ง วิ่ง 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 อื้อหือ วิ่งมา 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 อื้อหือ เสียบ ตี โอเค ปึ๊บ กินเข้าไปฮะ กินเข้าไป รู้สึกมันจะมีเสียงระฆังด้วยนะ แต่ประเด็นคือผมปิดเสียงไงตอนเนี้ย ผมลืมเอา ผมลืมเอาหูฟังมา <laughs> ก็คือทุกคนก็จะได้ยินเสียงปกตินะฮะ แต่ผมเนี่ยไม่ได้ยินเสียงนะ ไม่ได้ยินเสียง เขามีระฆังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน เปลี่ยนร่าง เอ้ย กดผิดอีกแล้ว อืม ยังไม่ชินฮะ ยังไม่ชิน อ่า เราเปลี่ยนร่างก่อนนะฮะ แล้วก็เดินออกไป เดินออกไปปุ๊บ เอ๊ะ what's up เอ้ย ปิดไฟทำไมนะมึงอะ <laughs> ปุ๊บ เราฟันเลยฮะ ปิด ปิดประตูฟัน ปิดประตูฟัน อ่า เรียบร้อยฮะ แล้วกินเข้าไป กินเข้าไปนี่ทำอะไรได้ก็ผมผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ อืม มันอาจจะเพิ่ม armor ให้นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย นิดหน่อย อืม โอเค เราวิ่งไปปุ๊บ ปิดไฟเรื่อยๆฮะ ปิดไฟ เอ๊ะ อืม ว่าไง what's up man ปึ๊บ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  มันจะมีช่วงเวลาที่แบบว่าสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะฮะ นี่ อ่ะเราก็ คือเกมนี้มันไม่ยากนะ <laughs> เรามันมากันเต็มเลย เออ ปุ๊บ อืม กินได้ฮะ กินได้ กินได้ เชอะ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  เออ ไอพวกนี้ยังแบบว่าเป็นทหารแบบลูกกระจอกนะฮะ ลูกกระจอก เดินไปปุ๊บ คือแบบมันไปไปทาง โอ้ยเยอะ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  เยอะเยอะเยอะ แมปมันไปทางซ้ายนะครับสำหรับเกมนี้นะ ปุ๊บ อืม เอ้ย ตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าให้มันเคาะ อย่าให้มันเคาะระฆังฮะ อย่าให้มันเคาะระฆัง กินด้วย เก็บศพฮะ เก็บศพ เก็บศพ อืม อ๋อ ถ้าเราไม่ขึ้นมาทางนี้เราจะขึ้นไม่ได้นะฮะ ปุ๊บ เอ๊ะ เปิด อ่า วิ่งแล้วฮะ วิ่งเลย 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 ปุ๊บ อ่า ปิดไฟด้วย ปิดไฟ เอ้ย เดี๋ยวเขามาเห็น อะไร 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 เอ้ย เอ้ย อื้อหือ นี่แน่ มันก็มีท่าไม่ตายของมันเล็กๆน้อยๆนะฮะ อ๋อ กินแล้วเขาจะไม่เห็นศพใช่ไหม ไม่รู้อะ ผมวิ่งก่อนแล้วกัน วิ่ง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  วิ่งวิ่ง เอ้ย ว่าไง ทหารธนู อย่าตี โอเค กินเข้าไปฮะ กิน เฮ้ย มีคนเห็น ปิดไฟฮะ เออ ปิดไฟ ปิดไฟ อ่า เปิด เปิดปุ๊บปิดไฟ อ่า เฮ้ย <laughs> มากันเต็มเลย มากันเต็มเลย อื้อหือ ไอตัวนี้แรง ตัวนี้แรง ตัวนี้แรง แรง เฮ้ย กดผิด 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 ปล่อยเขาตีเฉยเลย อื้อหือ กด กดผิดประจำเลย คือแบบว่าผมไม่ยัง ยังไม่ชินไง ยังไม่ชินฮะ เฮ้ย แปลงร่างได้แล้วว่าแปลงร่างฮะ แปลงร่างขึ้นมาปุ๊บ อื้อหือ ตี ตี เออ ทุบ เออ ตี ตี เออ ตี อืม ตี ตี ตีหน่อย ตี ตี ตีแล้ว ตี ตีกระโดด ทุบ ทุบหน่อย ทุบ เออ ตี หวด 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 หวดเข้าไป แล้ว ทุบ อ่ะ ทุบ นี่ ทุบ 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 แล้วก็โดด ตี ตอนนี้ ปึ๊บ อืม ทุบ ไม่โดด ไม่โดด อือหือ ทุบ โอ้โห เละ ตี เนี่ยฮะ เกมนี้ไม่มีอะไรยาก <laughs> เราตีแล้วทุบ ตีแล้วทุบ อือหือ ตีแล้วทุบ ตี ตีแล้วทุบ อือหือ ไป เดี๋ยวเราจะไปผ่านด่านต่อไปแล้วฮะ เอ้า ไอ้นี่ ไอ้นี่อีก อือหือ ไอ้นี่ ไอ้นี่อีก ตี ตี ตีเข้าไป ตี โอเค ฮะ มา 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 เข้ามา ทุบ ตี ตี กวาด กวาดหนึ่งที กวาดสองทีฮะ วิ่งหนีดีกว่า เออ ไปด่านต่อไปดีกว่าฮะ เสียเวลาเหลือเกิน level complete ฮะ มีเลเวลแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ มันจะมี skill ของ ของแต่ละสายด้วยนะฮะ แต่ทีเนี้ยผมจะแบบว่า อัพไปทางสายของ เอ้า รีใหม่หมดเลยนี่ ใช่ไหม มี doppelganger ฮะ ผมชอบมากเลย Doppelganger ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าส่วนมาตอนนี้เหลืออยู่อีกสองอ่าโอเคหมดแล้วฮะ หมดแล้วไปกันต่อมัน re skill ให้หมดเลยอะ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะ stealth ไหม เออ stealth ป่ะ stealth ป่ะ มัน stealth ได้เหรอ <laughs> stealth ได้เปล่าเออเดี๋ยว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 ชึบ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 อืม อ่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไงยังไงอ่า ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบโอเค กินมันเข้ามาฮะ กินมันเข้ามา แปลงร่างก่อนแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง ปึ๊บอ่า สองครับ คืออยากเก็บกุญแจนะแต่กุญแจมันมันมันเปิดไม่ได้อ่าโอเค ขึ้นไปฮะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> แปลงร่างเดี๋ยวพอดีเอ้ย เอาเรียกลูกน้องเรียกเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน doppel ฮะ doppel doppel มา สับไอ้ข้างหลังดีกว่าฮะสับข้างหลังดีกว่าสับข้างหลังดีกว่าอือหือ กินเข้าไปฮะเฮ้ยเฮ้ยยังยังไม่ตายเหรอไอตัวนี้ยังไม่ยังไม่ตายหรอกวิ่งไปทางไหนหรอกอือโดนถีบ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 อือ doppel doppel มา doppel มาฟันปึ๊บ โอเค เรียบร้อย doppel ตาย doppel ตายอ้าวปลุกขึ้นมาใหม่ฮะปลุกขึ้นมาใหม่แล้วมันวิ่งหนีไปไหน กินก่อนกินก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปลุกดับป๊อปไอ้ doppel ไม่ขึ้นอือหือเอ้ายังไม่หมดยังไม่หมดยังเหลือชุดเกราะโอเค ไปกันต่อฮะ หมดยังหมดยัง หมดยังเราหมดยังปึ๊บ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 อืมเอ้ยขึ้นไม่ได้ฮะ ขึ้นได้แล้วฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ขึ้นยากอะขึ้นยากฮะขึ้นยากอ่าขึ้นได้แล้วปึ๊บ โอเคหุยวิ่งวิ่งวิ่งมาเรียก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  doppel ฮะเรียก doppel ตีตีไอตัวนี้ก็ แปลงร่างก็ได้วะ สิสับ สับสับอืมสับบ้างฮะสับบ้างเก่งนักใช่ไหมเออ เก่งนักใช่ไหม เก่งนักใช่ไหมอ่าเอ้ยมันสู้ได้ด้วยเว้ย สู้ได้นี่หว่าเอ้ยหมาหมาหมาอืม วิ่งเลยดีกว่าฮะ วิ่งเลยดีกว่า อ่าเดี๋ยวมันต้องต้องกินก่อนใช่ไหม กินก่อนฮะกินก่อนกินก่อนอ่าโอเค มา เรียกเพื่อนฮะเรียกเพื่อนมาเดี๋ยวเจอโจรตัวนี้ฮะ นี่ตีก่อนตีก่อนตีก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน เพื่อนเราเก่งนะ เก่งกว่าผมเล่นอีก <laughs> คือ stat มันเท่ากันทุกอย่างนะเท่ากันทุกอย่างเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยกินก่อนนะกินก่อนน้องเขาเก่งนะน้องเขาเก่งมากครับปึ๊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 บเอ้ยแปลงร่างสิลืม นี่ฮะนี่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 เขาเก่งมากนะครับ ปึ๊บชึบชึบชึบเออ เฮ้ยเก่งจัง เก่งมากๆเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือกระเด็นฮะ กระเด็น ชึบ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 โอเค อ้าวเอ้ยลืมไป มันหลุดอ่ะมันหลุดมันหลุด <laughs> ลืมไปฮะว่าถ้าสมมติผมดูดดูดเขาเนี่ยมัน มันจะแปลงร่างเป็นเขาไม่ได้อีกแล้วฮะเออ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 โอเค กินต่อฮะกินต่อกินต่ออืม แปลงร่างด้วยอ่า วิ่งไปฮะวิ่งไปวิ่งไปถ้าไม่เจอหมาเราสู้ได้นะ เออ เฮ้ย ยิงยิง ยิงยิงเดี๋ยวนะเพื่อนเราไปไหนแล้วเนี่ย ไม่โดน <laughs> ไม่โดนนะไม่โดนแล้วเพื่อนไปไหนเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปไหนเนี่ย โอ้เพื่อนยังเก่งเออ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่งง <laughs> ไอ้นี่งงทำไมโดนยิง อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ <laughs> ไอ้งงไอ้นี่งงเออ งงโอ้เอาเอาเอาหลุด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  ปึ๊บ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 อ่ะเรียกเพื่อนก่อนนะเพื่อนนี่แบบว่าไม่เรียกไม่ได้นะ <laughs> เรียกไม่เรียกไม่ได้ครับเออกินอัศวินมาฮะอัศวินมาปั๊บหมดยัง ยังยังยังอุ้ยไอตัวนี้เหรอไอตัวนี้เหรอได้สิได้สิเออมา เออ อืมเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมลืมเรียกเพื่อนนะลืมเรียกด็อกเฟล เออหวดฮะหวดหน้าหันอะหน้าหันอะเออ ทุบ หวดหวดทุบโอเคไปวิ่งฮะวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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  วิ่งเลยฮะปึ๊บทุบ เออ ตายไหม โอเค เรียบร้อยตีหนึ่งสองสามสี่ห้าเมื่อไหร่ตาย เออโอเค ตีตีตี เออ เออ เออโอเคไปฮะด่านต่อไปหูก็จะพัง แม่ มา level up ฮะ level up คือผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะอัพไปทาง ทางนี้นะฮะทางแบบคือเราไม่ได้อัพแบบว่าตัวอสูรกายของเรานะฮะแต่ skill เขาน้อยนะ ขนาดแบบว่าผมผ่านแค่ด่านแรกนี่ผมก็อัพเต็มกันหมดแล้วนะฮะผมก็เลยเดี๋ยวจะอัพไปทาง อะไรนะกัตโทดี้สไตล์ เอ่อ ทอง skin อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยฮะไม่ค่อยได้ใช้เราตีอย่างเดียวลิฟตีดอนซัมมอนอ่าอันนี้น่าสนใจปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือฮึ อ่านี่อัพนี่ฮะไหนๆก็ไหนๆครับเหลือต้องสิบ skill ชึบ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  อัพไปสายนี้เลยแล้วกันอ่าโอเคตึ๊ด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  อ่ะมาทางนี้ครับแล้วก็ energy ครับ energy energy ล้วนครับ energy drink โอเค ไปกันต่อเลยฮะ มา ด่านนี้เอาไง ด่านนี้เอายังไง เออ ดชาเรียกเพื่อนก่อนฮะ เรียกเพื่อนก่อนเลย ตี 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 แล้วมันเรียกกันไวๆนะ เรียกกันไวมากฮะ เอ้ย หุยหุยโดนแทง โดนแทง โดนแทง อื้อหือ โดนสับ เราสับ สับ สับ damage เราไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะฮะ กินก่อนครับ กินก่อน กินก่อน เดี๋ยวกินพอลโลก่อนนะฮะ แล้วก็กินอัศวิน โอเค กินอัศวิน ตรงนี้กระโดดขึ้นได้ไหม อ่า ได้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  แปลงร่างก่อน อืม แปลงร่างครับ ปิดไฟฮะ <laughs> อย่าลืมปิดไฟนะครับ ถ้าสมมุติเราแบบ เฮ้ย งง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 แล้วเพื่อนกูไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ เพื่อน นี่ฮะ ตัว ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ตัวแรง ตัวนี้ตัวแรง แล้วมันลงไปทำไมเล่า อื้อหือ เอา อื้อหือ ตีฮะ เสียบไปหนึ่งทีครับ แล้วกิน กินเลย กินถูกตัวไหมเนี่ย เอาไม่ถูก ไม่ถูกด้วย กินตัวนี้ฮะ กินตัวนี้เขา damage แรงนะครับ ปึ๊บ อืม เหมือนแบบ คานิบาลอ่ะ คานิบาลวิดวิกกี้ ไม่ใช่ คนละคน คนละคนน่ะ กระโดด <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ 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 มา มาทางนี้ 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 อ่า อุ้ย ตังหมด เอ้ย ไม่ใช่ตังหมด <laughs> ไอ้นี่ energy หมด เฮ้ย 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 เห็นปะ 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 เห็นเปล่า ตีสิครับ ตี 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 เออ โอเค ล่วงไปฮะ ปิดไฟ มาขึ้นมา ตี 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 โอเค กินเข้าไปครับ กินเข้าไป แล้ววิ่งฮะ วิ่ง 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 เดี๋ยวเรียกเพื่อนก่อนครับ เรียกเพื่อนก่อน เรียกเพื่อนก่อนนะ มันใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะ เอ๊ะ อัศวิน อัศวินเดี๋ยวมานี่ มานี่ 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 แปลงร่างฮะ แปลงร่าง <laughs> ช่วยได้ไหมเนี่ย เฮ้ย แปลงร่างแล้วแตกเลย แตก อื้อหือ มา ปึ๊บ ไอ้ เอ้ย กดผิด อื้อหือ อัศวินตัวนี้แรงมากเลยนะครับ แรงจริงนะ อืม กินหน่อย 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 แล้ว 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 กินเพื่อนอีกทีนึง กินเพื่อนอีกทีนึง แล้ว เปิดดับเบิลมาฮะ ดับเบิลมา สู้ตาย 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 อืม อ่ะ แล้วกินฮะ แล้วกิน เราเดินไปกินไปครับ เดินไปกินไป ปั๊บ อื้อหือ สับ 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 เรียบร้อยฮะ เอาขึ้นไปเลย เพื่อนเว้ย ไม่มาเหรอ <laughs> ไม่มาเหรอ เพื่อนครับเพื่อน แต่ตอนนี้เราสามารถแปลงร่างได้แล้วนะฮะ พอดีว่าผมอะแอบเล่นมาแล้วไง ผมก็เลยรู้ว่า ตรงเนี้ยมันยังไม่สมควรแปลงร่างนะ มันมีที่ที่แบบสมควรที่จะแปลงร่างมากกว่านะ อย่างเช่น ตรงนี้ครับ เอ้ยเดี๋ยวผมต้องต้องเรียกเพื่อนก่อนเออต้องเรียกเพื่อนก่อนแล้วแปลงร่างฮะ เออมันถึงจะมันถึงจะเจ๋งนี่ถึงจะเป๊ะแล้วแบบว่าต้องต้องคนเยอะๆไม่งั้นก็ ต่อย <laughs> ทุบอื้อหือรอดไหมอ่าโอเค ไปเลยฮะไปเลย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  แล้วตอนนี้สับสับปึ๊บโบกไปหนึ่งที โบกไปสองทีโบกไปสามทีคือพอดีว่ามันจะมีแม่ทัพอยู่ตรงนี้นะไอคนที่ถือธงนี่แหละไอคนที่ถือธงนี่แหละอืมโบกไปโบกไปอืมแล้วดูดูมันถอยอย่างไกลเลยถอยถอยอย่างไกลเลยอืม แล้วถอยถอยทำไมถอยทำไมทุบ ทุบตี เอาเอาถอยไปไหนถอยไปไหนทุบทุบไปหนึ่งทีตีแล้วตายฮะโอเค แม่ เป็นเกมหนึ่งที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ <laughs> จบแค่นี้แหละ demo ครับ ไม่รู้อะไรเลย <laughs> คือผมไม่รู้ว่าน้องเขาโดน โดนเขาเรียกว่าโดนทดลองมายังไง ฐานทัพนี้เป็นของใครหรือเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้ไม่รู้อะไรเลยฮะเราตีอย่างเดียวทุบอย่างเดียว เล่นง่ายๆ stealth ไม่โอเค <laughs> stealth โอเคไหมผมว่ามันหลุด stealth ง่ายไปหน่อยมันหลุด stealth แบบที่แบบว่า อืมถ้าสมมติมันมีอะไร detect อะยังก็ยังพอโอเคนะแต่มันแบบว่า stealth หมดเพราะว่าเราหมดพลังในการดูดกลืนอะไรเงี้ยแบบช่วงเวลาที่แบบว่าเราดูดกลืนมันก็จะ stealth ได้นิดนึงแปลงร่างได้แป๊บนึงผมก็ว่าเอ้ยมันน้อยไปหน่อยหรือเปล่าแต่ถ้ามันมี skill ที่สามารถทำให้เราแปลงร่างได้นานขึ้นผมว่าโอเคนะ อ่าแล้วก็ วรยุทธ์ของเรา ท่าทางการโจมตีคือมันยังน้อยไปหน่อยนะตอนนี้ผมตีได้แค่กี่ครั้งเองมี x y x y ตีหนักตีเบา x y ตีหนัก x y ตีเบามันจะมี x ตีเบา x ตีหนักแล้วก็ y ตีหนักฮะมันก็เลยกลายว่าเรามีแค่สามท่านะในร่างกายปกตินะครับ สามท่าแต่ถ้าสมมุติเป็นร่างกายตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะมีอยู่สี่ท่าสี่ท่านั่นก็คือมี x ตีหนัก x ตีเบา y ตีหนัก y ตีเบาฮะมีสี่ท่าแค่นี้จริงๆ สี่ท่าแค่นี้เลยฮะส่วนนอกนั้น ประมาณเท่าที่เห็นนี่แหละ อืมส่วนใครรอเวอร์ชั่นเต็มนะฮะสามารถติดตามรับชมได้นะฮะเกมนี้มีใน พี ซี นะ Steam ครับสามารถใครแบบว่าอยากลองดูไปลองจิ้ม demo ได้นะฮะโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ